สวัสดีจ้าลูกค้าที่น่ารักของแม่น้องเล่มื้อนี้แม่น้องเล่กะสิมาตอบไลน์ใน Socialcam ว่าซั่นเถาะสำหรับลูกค้าที่ใหม่ที่ถามแม่น้องเล่เข้ามาว่าแม่น้องเล่นมผึ้งแม่น้องเล่กินแล้วได้อิหยังมีประโยชน์อิหยังแม่น้องเล่ก็ตอบไปแล้วเนาะบอกง่ายๆเลยเนาะว่ากินดีจ้าถ้าอยากลองถ้าอยากรู้ก็ลองซื้อไปกินเบิ่งแล้วก็สิมาตอบได้เนาะว่ามันดีจั่งใดต้องซื้อไปลองกับตัวแม่น้องเล่กะสิมาอธิบายให้ฟังเอามาแบบย่อๆอีกก็แล้วกันเนาะเพื่อความเข้าใจของลูกค้า เอามาแบบย่อๆเอาถ้าแม่น้องเล่ว่าบ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยทางบริษัทเขาด้วยนะจ๊ะย่อๆของแม่น้องเล่เดี๋ยวก่อนเด้อ <laughs> ขอพักเหนื่อยก่อนจักคราวว่าซั่นเถาะ นมผึ้งตัวนี้ แม่น้องเล่สิบอกว่ามันดีแบบใดที่มันซอยชะลอเรื่องความแก่ว่าซั่นเถาะ เพราะว่าในนี้มันมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D มันมีสารต้านทานอนุมูลอิสระว่าซั่นเถาะอยู่ในนี้ซึ่ง ซอยในเรื่องผิวของเฮายืดหยุ่นผิวของเฮามีเจลาตินซอยในเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนรักษาบาดแผลแล้วก็โปรตีนกรดอะมิโนซอยเสริมสร้างให้เซลล์ที่ตายไปแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนนอกจากนี้ยังป้องกันโรคได้เพราะว่าในนมผึ้งมีเฉพาะในนมผึ้งเนาะมันมีสาร 10 HDA ว่าซั่นเถาะมีเฉพาะในนมผึ้งแม่น้องเล่กะเอามาบอกกันกันแล้วกันเนาะว่ามันดี นอกจากนั้นมันยังซอยในเรื่องฮอร์โมนเพศแม่หญิงเพศชายเพศหญิงเพศชายเนาะสำหรับแม่หญิงกะคนที่ตัดมดลูกถิ่มแล้วบ่สามารถที่สร้างฮอร์โมนขึ้นมาเองเฮาก็กินตัวนี้ทดแทนก็ได้เนาะเพราะว่าคนที่บ่ มีฮอร์โมนนี่มันก็สิเฮ็ดให้ผิวของเฮานี่แห้งเหี่ยวว่าซั่นเถาะแก่ก่อนวัยแล้วก็ยังส่งผลต่ออารมณ์ว่าซั่นเถาะเป็นคนหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายสำหรับเพศชายเนาะก็ ง่ายๆเลยรักษาการเป็นหมันป้องกันการเป็นหมันซอยในเรื่องสมรรถภาพทางเพศว่าซั่นเถาะผิวพรรณก็เปล่งปลั่งนอกจากนี้แล้ว แม่น้องเล่ก็ยังเสียวมาบอกว่าสำหรับแม่หญิงที่รอบเดือนมาบ่ปกติมันก็ยังซอยในเรื่องรักษารอบเดือนครบวงจรก่อนสิมีรอบเดือนหลังรอบเดือนกับอาการต่างๆนี่เนาะที่เกิดขึ้นก็ซอยรักษาว่าซั่นเถาะว่าซั่นเถาะเนาะโอ้ยเว้าผิดลิ้นพันกันนอกจากนั้นก็ยังซอยลดอาการต่างๆสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทองว่าซั่นเถาะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กระดูกกับกล้ามเนื้อ ทั้งเด็กและก็คนสูงอายุเนาะ สร้างเม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์ รักษาการนอนบ่หลับ แล้วก็ผ่อนคลายปลายประสาทของเฮาเนาะ นอกจากนี้ มันก็ยังมีอีหยังอีก มีอัน เรื่องสำหรับคนที่อันป้องกันโรคโลหิตจางว่าซั่นเถาะเพราะว่าในอันส่วนผสมอันมันสิมีกรดโฟลิกแล้วก็วิตามินบีถึง 12 ชนิดนำกันเลยว่าซั่นเถาะแม่น้องเล่ <laughs> ก็ เอามาบอกกันบอกบ่หมดอีหลีมันยาวถ้าผู้ใดอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปสอบถามได้ที่น้องจีก็ได้เนาะแม่น้องเล่เอามาพากย์เป็นภาษาอีสานว่าซั่นเถาะพากย์น้องจีนี่สิเป็นภาษาไทย ให้เขาไปติดต่อสอบถามได้ที่ IG น้องจีล่ะถ้าคนอยากสั่งสินค้าก็สั่งกับ IG แม่น้องเล่สั่งกับ IG น้องจีก็ได้เนาะบอกตามตรงเลยว่าตัวนี้บ่มีอย.เอ้า บ่มีอย.สิเอามาขายให้กันแนวใดแม่น้องเล่สิบอกว่าตัวนี้มันบ่มีอย.เพราะว่ามันบ่ได้นำเข้าไปขายในไทยแต่ว่ามันมีขายอยู่ในเกาหลีเพราะว่าเกาหลีนำเข้ามาขายจากออสเตรเลียซึ่งตัวนี้ดาราเขาเจ้าก็กินอยู่แต่ว่าอันเป็นของ ออสเตรเลียแต่ว่าบ่แม่นแบรนด์นี้นมผึ้งเขาเจ้าก็กินอยู่ว่าซั่นเถาะสำหรับนมผึ้งของแม่น้องเล่บ่มีการเปลี่ยนสีนะจ๊ะนมผึ้งบางยี่ห้อถ้าเอาไว้นานๆถ้าบ่เอาไว้ในตู้เย็นสิเปลี่ยนสีซึ่งแม่น้องเล่ก็บ่รู้ว่าอัน มันเป็นเพราะผลอีหยังแต่ว่าของแม่น้องเล่สิเป็นเม็ดน้อยๆแล้วก็บ่มีการเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นในกล่องนี้ก็มี300แคปซูลกินได้5เดือนนะจ๊ะถ้ารู้อยากรู้สรรพคุณมันอีหยังบอกบ่หมดถ้าถามแม่น้องเล่แม่น้องเล่ตอบได้ง่ายๆเลยว่าดีจ้าดีแบบใดอยากรู้ต้องเอาไปลองเบิ่งเองเฮาก็สิฮู้กับโตของเฮาเองเลยแล้วแม่น้องเล่ก็ฝากถึงลูกค้านะจ๊ะที่เขามาสั่งสินค้าลูกค้าเก่าเนาะแม่ลูกค้าเก่าบ่ว่าสิเป็นลูกค้าใหม่สิตามมาก็แล้วกันแม่น้องเล่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆณที่นี้ด้วยเนาะจ้าเนาะที่มาสั่งสินค้าไว้ใจกันแล้วก็ติดตามกันมาตลอดเลยในหลายคลิปแล้วแม่น้องเล่ก็บ่ได้มีโอกาสขอบคุณอันจักเทื่อแม่น้องเล่ก็ถือโอกาสขอบคุณในคลิปนี้เนาะจ้าเนาะสนใจจังใดติดต่อเข้ามากันแล้วกันเนาะว่าอันสิมาซื้อ หาซื้ออันจากไสบ่ได้แน่นอนมีเฉพาะแม่น้องเล่กับน้องจีแค่นั้นเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้ราคาก็สอบถามได้นะจ๊ะสองคนนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามากันแล้วกันนะจ้ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนกับอาหารผิวดีๆเอามาแนะนำกันเนาะจ้าขอลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย